เดนบอกอันสบายดีเ <c oughs> บิรงกเชนูน้ำกั็งนี่ยกำลังตกนี่กำลังตกเลยเหมือน,นีดนะเด็กหน่อยเขาเดนเชนูเดนบอกเดนเชนูเนี่ย <c oughs> โดดกระเต็มจูนฟูนอยู่ฮะคาวจันฮักกามาเดนเชนูอยู่นอ้อง เท้าก็ตาเขาไงเด้อเฮ้ยเห็นปะเอ้ยมาเด่นชะโนดน้ำกันเด้อมาทายชนให้เบิ่งกะล่งตกอยู่สิว่าตกะลายอยู่ได้ไงมึงเด้อเห็นว่าชะโนดลายลายมึงนี่กับเบลอรายดอกแต่ว่าจิตโตของบันแรกหนลายบหุ่นอะมึงนกบรรหนาวมันอยู่ในต้นไม้เห็นปะ นกมันเนี่ยงอยต้นใหม่ต้นน,ตนนั้นดอกแค่ของขนอเองเนี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ชวนสนูกวะนี้นะบ่แม่นชวนพักยามแดงนี่แม่นชวนพักเจ้าน้อยนี่ก,กระตก,ยตก,ก,กยอยู่โบนีอ่อายตกคนแบบแบบอยู่น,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 นะยน,นี่ตกอยู่ได้ต๊กคนแรงนี่ก็นย้อดหน่อยนี่เขาวาชีได้เติบยุคเขาว่าอีกนึงนี่มาเป็นอันน่ะยามนี่เป็นสนุกโตก ย่ามอีกเป็นชวนเชนูย่าแดงก็เป็นช่วนพักช่วงปกิกแต่คัวนี่ยนาว่าโบด้หนาวเลยโมหนาวก็อยู่ดอกนี่ค่ะโมหนาวนี่เนี่นูนั่ง่วมนัตุ้มดังปีเด้อขกอ่วเราลองตีนดังดังเท่าเด้รถกระเดนเนี่ยโบด้ประเด็นเโนูทางออกกู บนก็เด่นสะเก็ดเด้อหมดกระดนเด็นนี่นั่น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 เด่นไปเด่นมามันกำลังตกอยู่นี่ฮะบนน้าวดอกมันมันดูลมถ้ามันร่มในน้าววิธีอันนี้มันบอลมใตคค้คุณก็จะกระขูดก็จะกระบานเกลือมันกระบอมี่นะชะนูนะ ในกลางบ้านคนนี่ยเขาจะบดอะไรขูดบดอะไย่างกับป้าเป็นตัวเองไม่ก็คือสวนชวนมะขหะชวนมังทั่วล่ะเดือนชีเดือนเดือนชีเดือน,น,นหาคุณได้ในโลกน่ะเป็นสวนเขียวอ่ำหแถวนี่แหละตอนนี้เป็นข้าวอาำข้าวจาน <laughs> นบ่วะฉนูมันหลายบนหลายไปเลยดอกปีนี้แต่ว่ากับกับพ่อมีอยู่ งามนกนกมันวินเห็นปะมันเด่นสชโนกมันก็บบริษานหนาวได้เลยตกใจเอ้ยมันนี่มาตรการในการมาท่าชโนมาตายสวนสชโนให้เบิ่งเดินเฮือนกันได้แม่กันหน่อยเอันนี่เพื่อนสันนะจ๊ะบ้านสันนะจ๊ะ เด็กคนมาสนอยู่นี่นะห็นบนนอลนกงอยตุกไปละไปละมันจะอันสวนดอกไม้มาเด็นสนุกมาเด็นนี่นะนละในรังเทื่ยนี่ก็เต็มอยู่นะพร้อมขับไปเปิดที่ล้วบ้อเนาะีนก็เช้าน,นัเขาจอยทางหน้านโดดติดแจ็คือ cái làng khu chân nô khổ chân nô nà bạn này nà bạn này lại này chân nô lai lai này con coi có cụt phát bắt phát phát kia khu... Không một phát luôn nói điều đột lẻ lại nhở đây bằng thằng nàng bạn con ba ngày thằng nai bạn này บ้าม ngày สาม ngày ขึ้นแต่หอยตีนแมวแมนน้าบ้านนั่นนี่นี่ดอกอันนี้เนี่ยเดือนซี่นี่ก็ออกมาแล้วนี่นนเดือนซี่นี่ออกมาเลยดอกเชอร์รี่มันจุ่มใบเยอะนี่นะเดือนซี่พอนั่นมันจะออกบานพุ่งออกมาแล้วมันน,นี่มาเด่นน้ำกันเด้อมาเด่นชะโนด้วย หนาวบ่บ่หนาวธรรมะร่มหนาวอันนี้มันบ่ร่มห้อยแมฆตีนแมฆบ่ยัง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 ไปไม่ห้อยหมาเดี๋ยวนี้กำลังบ้านเบื้องเดชโนูสนูสนประเด็นสนูน้ำกันทรรมาร่มในหนาวอยู่อันนี้มันบ่ร่มธรรมดา นี่ก็ต้นอันต้นมะกอกได้นี่มะกอกมันทนชะโนคือกันจาเป็นมะกอกบานเท่าหรอกมะกอกไม่การนี่แหละต้นชะโนคือกันเดียวเดอนซีเดิน,เดนหานี่กับปงใบมากกินใบ่ะี่ใบอ่อนๆมันคักบ่พี่น้องข้าวจานเลยยังตกอยู่ได้ยังสีลงลายอยู่เขาบอกว่ามันสีมีเจ็ดเป็ดอินพุ่นละเพียงละแข็งพุ่นละ น uh, ี่เหรอน้าวก็ลมมาเลยเด้บันนี้เนี่ยมีลมมาบันไดเอาอันนั้นมาเด่นสเกตเดินสกีเดิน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 บันไดอุ่นรถสักนี่รถมาตการรถน้อยไปการจะเข้าในเฮือนนะพี่น้องเอ้ย เต็มหัวเลยเชนูเขากะล,าล้าละนี่ีนกะลา้าลดเห้มากล้าลดกลาดลาดนนี่นต้มเชนมาแ้วก็บริเทณยั้นไปเอาไปถอกถิ่มนะโมกูเข้มฉนนังแข่งแขงแข่งก็ยามากักปลาดี่ก่อนถ้าม,มีเวลา เขามาโฮมนะจะเขาในเหืหน่นเด้อพี่นอ้องเด้ออัดดักกระลากราตันตึกกระลาลงแล้วจะเขาในเหื่น ใตไฟด้บอกตไฟด้บอคือยางประตูประตูเฮ็ดยางเมียนสวยเบียนบวงพุทธะวามาเฮือนกับเมียนเครื่องไปบิษหกกก็โเด้อบ่้งคิดหลยบั้นเพาะมีปัญหา ้ำตัวเองน้องสาวน้องเป็นยังจังวาสันผูกแคทห้ดูก็ได้คลิปกับบราถไทยมีเวลาถ่ายเาลลาพันทไทยไแบบใส่เบิ้งเสืองงามบ่เนี่ยเบิ้งดูคนมาพันใส่กระจัดเลยเปิดทีละ<อ>เปิดไม่ถูกจะผ่าเปลี่ยนนามแม่มเอาปลาเลยมา เดี๋ยวต้องการลางกันด้วยโอ้ดุมเปิดอันนี้เพิ่นเบิ่งเบิ่อนเบลทิศนี่นะวันทิศอาทิตย์นี่เนี่ยวเบียกันยังเต็มอยู่นี่กระหน่ำกระป๋องกระแพงก็เต็มอยู่นี่เต็มโคเดอร์อยู่ เอาขามมในอุ่นอยู่อยู่นอกมันดมมันกินกันอ,กกนอยางน้นน่อยหนึ่งเอาดงไปเบิงบซิมินไป,ไป,นไปยังด้คนกับขามาเต็มนี่ได้หมดผูกแค้นนะกูชัดล่ะเนี่ยนั่งตังสลอนแชวนี่ล่ะมา น้ cái ่นก็บอดเก็บเฉกแ็กไว้เบียร์ได้สะสมกับกุปลาไว้นี่ยคุปลาไว้มาสัสมตะเกียบกระปูแดแค่จังกนั่งตากินเข่าอยู่นี่นี่นะปูแคอยู่เท้ามากินเข่าอยู่กลางให้มันกินเข่า ในตู้เครื่องตู้พระห้มพระปกอยู่นี่พื้นเครื่องบก,กนั่นวกนี้นะมาว้ใน่นี่เก็ดเครื่องพระห้มเนี่ยเสือ้อผ้าพระห้มพระปก ตัวได้โบห่มเดี่ยใส่ทงมาไว้อยู่กลางไม่เป็นปัหาคงแก๊สเครื่องคือกันแก๊สเครื่องเสื่อผัานั่นแล้วเนี่ยตัวได้โบห่มมาจราไว้ตรงกลางตุเครื่องกินเครื่องใช้เออเป็นเครื่องแหงนะ เพื่อเป็นกระปุนเป็นเส้นเป็นยังนะไว้กลางใส่เทอมมันกระหูกดีตุกไว้ถวยไว้วงเครื่องกระป๋องรีเป่าเครื่องกระป๋องแต่ว่าเต็มอยู่นี่เครื่องชิดขนมหัวดมวยอันนี้มอกระทะหมูกระทะ โมก,กุฏะพอได้กินมาเมนวัลรวงลายเห็นยังชื่อมาไอวานได้ไปพอแหกแต่กระโปรงเนี่ยมันงำอยู่เนี่ยหลางมางันงำเจดเหรออันนี้คือเขาปลา,า,ปา,า,ปา,าล่าปลาแหลกเนี่ยข้องกินข้องอยาตัวได้บอก

เต้าหิม้มน,น้วเราจะเปิดนี่ตอนหน้าตอตุอันนั้นหมอน้าผอนาบน้ำอาบหมอหน้ำอาบอันนี้นะนี่หมอหน้ำอาบยุะกกลางเัาจะช่ละต้องได้ครีนตองนี้ปัดได้กวดถ้ามีทงตีนเออันนี้ก็คือถวยคื้ ถวยพรมซื่อมาตอนเห็ดคลองคายเจนี่บริษัดชูเฮหตุก็เมื่อยถวยพรมอันนี้นะเป็นได้ดูดพรมดูดน้ำดูดน้ำอันนี้ก็ถตัวจอกใช้น้ำจิ้มพรมพรมหน่อยพรมใหญ่นี่มันซื้อเมื่อไหร่ตะกี้เห็ดคลองคายด้ิซะก็มี ฮิตเครื่องคายฮิตข่าวขัวข่าวพัดหรือว่าขัวสินขัวย่างพัดไท่พัดย่างเนี่ยโอเคหน้าพี่น้องเนาะอยู่อีมีแห้งยู่บ่าบริข่ายได้น้าบ่พี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเฮาอากาศเปลี่ยนแปลงบริข่ายบริน้าบริเจ็บบริชัวบ่ขึ้นขั้นใดล่ะเนมันหนาวกะชิบข่ายยู เจ็บจีเป็นอยู่สบายดีบัตู้เอาบอัดจุขู่ทุกคนเนาะบายไหบายวัตู้อยู่ดีมีแหงเด้อพี่น้องเด้บอบัดจุขู่ทุกคนโอ้เป็นไทยบกกกกึกพักควันกอดมือพักพันเสาเนาะพายเขาบวชสบายเนะี่ย เดี๋ยวพักขวัรกันยังบ้ตท่านจะส่งท่านหอดชามคืนนี่นท่านหอดชามคืนดีฮะกระไดช่องคืนคืนชามมือน,นี้ละใช่ไหมผูกแขนเจน้านางใหญ่เพินจะไปอิงแดนละนี่แล้วบนนอนเพิ่นแม่กระแปงไปหายเลยมือวันพาหัดเพื่อกามานลนั่น มาที่ไปขึ้นยนต์ได้จ้ะนี่นะอยู่ดีไม่แห้งเนาะพี่น้องนาอก็คอองมุ่ขขบใจเด้อี่ว่า่บรันเบิ่งกระติดตามกดได้กดแจ้งนะเด้ออย่าลืมกดชันกระดิ่งเพื่อบอยพลาดคลิปต่อไปผู้ขากะเมื่อยวะได้บ่มีเวลาเลยถ่ายละโอเคบาย